สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู กุ้งอายุประมาณเดือนครึ่งนะครับ จะเห็นตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่ามันซ่อนอยู่ข้างใน หรือเปล่านะครับ เห็นสักตัวหรือเปล่านะครับ เห็นหรือเปล่าครับที่ไตอยู่ข้าง นะครับ ตัวกุ้งนะครับ ตัวกุ้งประมาณ เดือนครึ่งครับผม ถ้าประมาณ3 เดือนจะเป็น กุ้งวัยรุ่นนะครับ เป็นกุ้งเต้นเอาไปทำกุ้งเต้นได้นะครับ เห็นอีกหรือเปล่าครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง เห็นหรือเปล่าครับ หลบซ่อนตาม สลายหางกระรอกนะครับ เก็บ จะหาดูนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง กินหรือเปล่าครับ นะครับ ตัวกุ้งประมาณเดือนครึ่งนะครับ นะครับ ชุดกล่องโฟมนี้ประมาณเดือนครึ่งครับผม นะครับ จะอยู่ขอบๆครับ เป็นอีกหรือเปล่าครับ จะซ่อนอยู่ตามสาหร่ายนะครับ นะครับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับ นะครับ ติดใกล้ๆหอยครับ เห็นไหมครับ ใกล้หอยจูบ ตัวหนึ่ง กุ้งชุดนี้ประมาณเดือนครึ่งครับผม ในกล่องโฟมนี้ครับ กล่องเล็กๆครับ มีอยู่เยอะพอประมาณครับ ถ้าสังเกตจะเห็นครับผม อันนี้อีกกล่องโฟมหนึ่งครับ จะเป็นลูกกุ้งประมาณ2 อาทิตย์ครับ ลูกกุ้งประมาณ2 อาทิตย์ เยอะอยู่นะครับ ถ้ามอง ข้างนอกของผมจะเห็นครับ แต่ถ่ายกล้องแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ เต็มเลยครับ กุ้งชุด2 เดือนหรือ2 อาทิตย์ เทียบเลยครับชุดนี้ รอเป็นตัวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ นี่ครับจะอยู่ตรงมุมนะครับเพียบเลยครับ กุ้ง2 อาทิตย์อ่ะ เล็กๆครับผม ลอยเต็มเลยครับเห็นไหมครับ สังเกตดีๆจะเห็นนะครับ นะครับ กุ้งชุดนี้2 อาทิตย์ครับ จะเต็มเลยครับ อันนี้ก็จะกุ้งประมาณเดือนครึ่งครับ ชุดนี้ ที่เหลือนี่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ กำลัง ผสมพันธุ์กันอยู่ครับ ชุดนี้ อันนี้ผมจะแยกแม่พันธุ์ออกมาไว้เพื่อจะ ไปทำการคลอดนะครับ นี่ครับ สองอันนี้ก็เป็น พ่อแม่พันธุ์เหมือนกันครับ เดี๋ยวติดตามดูครับว่ารอดไม่รอด ตอนนี้กำลังทดลองเลี้ยงอยู่นะครับ วันนี้พามาดู กุ้งอายุ เดือนครึ่ง นี่ครับ บางตัวก็ยังเล็กอยู่แล้วเห็นไหมครับสังเกตไหมครับ วิ่งเต็มอยู่ครับ อยู่ขอบๆครับ นี่ครับ อยู่ขอบๆนะครับ มันจะซ่อนอยู่ตามสาหร่าย จะไล่ออกมา จะไล่ออกมา พื้นที่โล่งๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยออกด้วยซ้ำ นี่ครับนี่ครับตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งครับ อายุเดือนครึ่งครับ กุ้งจะประมาณนี้นะครับ3 เดือน4 เดือนเราจับขายได้นะครับกุ้ง แต่นี้ก็ เลี้ยงไว้กินก่อนนะครับตอนนี้ เรายังไม่ทำการขายครับ ทดลองเลี้ยงไปก่อนนะครับ เรายังไม่ขยายพื้นที่เรามีน้อย ทำเลี้ยงกินก็พอครับผม นี่ครับ ชุดนี้ก็เยอะนะครับ ชุด2 อาทิตย์นี่ครับ เต็มเลยครับชุด2 อาทิตย์ลอยเต็มเลยครับ มีเยอะเลยนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับผมว่าจะเป็นยังไง แต่ก็รอดแล้วแหละครับผม ไม่ต้อง ใช้ออกซิเจนนะครับผม กุ้งเราเลี้ยง แต่ว่าพ่อแม่พันธุ์ผมจะยังใช้ออกซิเจนอยู่ เพื่อจะให้เร่งการ ท้องหรือว่าการให้มันผสมพันธุ์กันนะครับ กุ้ง เราไม่ได้ทำน้ำไหลครับ เราไม่ได้ทำน้ำระบบน้ำวนนะครับ ถ้าทำระบบน้ำวนมันจะ ผสมพันธุ์แล้วออกไข่ดีกว่านี้ครับผม เป็นน้ำไหล นะครับวันนี้พามาดูกุ้งประมาณเดือนครึ่งครับผม กล่องนี้ก็อยู่ประมาณ 80-90 ตัวครับ อยู่ตาม ข้างในนะครับข้างในสาหร่าย ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ จะกินสาหร่ายเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเรา ทำไปถึงไหนแล้ว มันอยู่ยังไงหรือว่า กินอะไรเป็นอาหารบ้างครับผม พวกกุ้งอายุ2 เดือนนี่เรา2 อาทิตย์นี่เรายังไม่เริ่มให้อาหารนะครับให้มันกินพวกสาหร่ายไปก่อน พวกตะไคร่น้ำไปก่อนนะครับ พวกอายุ2 อาทิตย์หลังจาก2 อาทิตย์เราถึงจะให้อาหารนะครับ ต้องดูตอนกลางคืนครับถ้า ตอนกลางวันจะไม่ค่อยเจอครับกุ้ง หาแทบไม่เจอครับตอนกลางวัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับ สำหรับคนที่ติดตามและให้กำลังใจครับผม ขอให้ทุกท่านปลอดจากโควิดทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ